สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกุมภ์ประจำวันที่ สามถึงเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สัปดาห์นี้ชาวกุมจะเป็นคนที่มีท่าทีสง่างามนะคะ มีฟอร์ม เป็นคนที่ดูมีอำนาจในตัวเอง มีความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูงนะคะ โดยเฉพาะเพศหญิงนะคะ เรื่องของจิตใจก็มีความแข็งแกร่ง สตรองนะคะ อดทน แล้วก็ไม่ยอมแพ้ต่อปัญหาอุปสรรคใดๆนะคะ สัปดาห์นี้เด่นเรื่องของการเรียน การใช้ความรู้ความสามารถส่วนตัวเฉพาะทางนะคะ เรื่องของการทำงานมีการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งไปในทางที่ดี ใครที่เป็นหัวหน้างานมีลูกน้องบริวาร หรือว่าเป็นเจ้าของกิจการต่างๆนะคะ ก็จะมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยชัดเจน มีความรับผิดชอบนะคะ ถือว่าการงานกำลังรุ่งมากนะคะ ในสัปดาห์นี้ การเงินนะคะ ก็หมดปัญหาเรื่องของค่าใช้จ่าย มีเกณฑ์ได้รายรับที่ดีจากความรู้ความสามารถของคุณเองนะคะ อาจจะมีรายรับเข้ามาหลายช่องทาง เรื่องของสุขภาพนะคะ แข็งแรง ภาพรวมมีพละกำลังเต็มที่นะคะ บางรายอาจจะระวังเรื่องของน้ำหนักตัว หรือว่าช่วงล่างลงไปปวดหลังปวดเอวได้ง่ายนะคะ คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ อาจจะต้องผ่านพ้นระยะนี้ไปก่อนนะคะ ถึงจะเจอเนื้อคู่ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ มีความสวีทหวานลงตัวกันมากขึ้นนะคะ อ่า แฟนก็มีความเกรงอกเกรงใจนะคะ ชาวกุมภ์อาจจะเป็นผู้นำในความสัมพันธ์ในช่วงสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ